นี่คือครอบครัวสุดจนของคุณจอห์นสันแหมวันนี้มีตังค์ซื้อชามาดื่มอร่อยจังเลย เอ๊ะต้องจ่ายค่าอะไรบ้างนะค่าน้ำค่าไฟ เอ๊ะแล้วนี่อะไรเนี่ยจะหาตังค์ไปจ่ายได้ยังไงเนี่ยจดหมายแปลกๆนายดูซิสกายเลอร์นี่มันจดหมายที่เชิญแกไปเรียนที่โรงเรียนออกฟอร์ดยังไงเล่าโอ้โหโรงเรียนคนรวยเลยนะเนี่ย เขาอาจจะส่งผิดก็ได้นะพ่อเฮ้ยไม่ผิดจริงๆด้วยนี่มันชื่อหนูนี่นาพ่อจ๋าหนูจะได้เข้าโรงเรียนที่แพงที่สุดในโลกแล้วพ่อโอ้ย เจ็บแม่ดูสิคะฮะก็ดีนะจดหมายเนี้ยเป็นของสำคัญเลยนะแม่ แบบนี้ชีวิตเราต้องดีขึ้นแน่ และนี่คือวันเปิดเทอมวันแรกฉันจะต้องมีเพื่อนเยอะๆแล้วก็มีแฟนด้วยโอ้โหดูตึกมันสิอลังการอลังการมาก พ่อไปจอดที่อื่นสิไปเร็วเข้า น่านะนี่พ่อจะจ้องอะไรอะไปได้แล้วไปสิ ว้าวสวยชะมัดเลยอะ และนี่คือนักเรียนสาว popular ที่สุดในโรงเรียน พวกเธอน่ะรวยมากมาก แต่ว่าพวกเธอน่ะไม่ได้ friendly เลยนะเพราะว่าลูกคนหนูพวกนี้ไม่ยอมมาเป็นเพื่อนกับคนจนหรอกยายกลางนี่ใครอะ นี่หลบไปสิ นี่เธอแข็งอย่างกับหินเลยหลบไปสิ เฮ้ยไงหวัดดีหวัดดีฉันชื่อสกายเลอร์นะไม่ฉันไม่จับมือกับคนอย่างเธอหรอกยะไปได้แล้วปะ นั่นสิเราไปเรียนหนังสือกันดีกว่านะเอ้าคนพวกนี้เป็นอะไรอ่ะเอ้าไงเธอเด็กใหม่เหรอไงสวัสดียังไงฉันไปเข้าเรียนก่อนนะแล้วเจอกันอ๋อคนนี้ดูดีจังเลยอ่ะ โอ้โห โรงเรียนข้างในนี้มันใหญ่อลังการมากเลยอ่ะไม่เคยเจออะไรที่มันหรูหราขนาดนี้มาก่อนเลยนี่มันเหมือนพระราชวังเลยฮะ เรานี่โชคดีจังเลย ได้กลิ่นความรวยเต็มๆเลยไง ไงเป็นเด็กใหม่เหรอใช่ยังไงก็ไว้เจอกันนะจริงๆแล้วคนรวยก็เป็นคนดีเหมือนกันนะเนี่ย สวัสดีจ้ะนักเรียนทุกคนและนี่คือนักเรียนใหม่ชื่อว่าสกายเลอร์โห นี่ห้องเรียนเหรอเนี่ยใหญ่กว่าบ้านเราซะอีกอ่ะเฮ้ยทำยังไงดีมองไปทางไหนก็ไม่ชินเลยอ๋อนั่นคนหล่อที่ทักเรานี่นะโอ้ยมีที่ว่างแค่ที่เดียวยายสองสาวสุดสวย popular นี่ทำตัวไม่เดียวซะเลยอะเอาละคุณพ่อบ้านช่วยเอาของของนักเรียนคนนี้ไปเก็บให้ทีนะได้เลยครับมาเอากระเป๋ามาครับไม่ นี่คุณทำอะไรอ่ะเอากระเป๋ามาครับไม่ฉันไม่ให้หรอกเอากระเป๋ามาห้ามถือกระเป๋าอะไรให้มันหนักไหลเพราะไม่งั้นเดี๋ยวจะเสียบุคลิกภาพนะครับเอาละนั่งที่เลย ไง และโรงเรียนคนรวยเราก็ไม่ต้องซื้อหนังสือเพราะว่ามันแจกฟรี อ๋อ นี่มันของจริงเหรอ ทองคำเลยเหรอเนี่ยเยอะเอ้ยเกือบไปแล้วสิ โรงเรียนคนรวยมีล็อกเกอร์ด้วยแฮะ มีที่เก็บของด้วยอ่ะดีกว่าโรงเรียนเก่าตั้งเยอะเลยไหนมาลองดูล็อกเกอร์ของคนรวยกันบ้าง โอ้โห นี่ธนบัตรแต่ละสกุลเงินเนี่ยเอามาไว้ประดับล็อกเกอร์หรอกเหรอ
Hmm.
ได้เวลากิน lunch แล้วหอโรงอาหารที่เนี่ยเหมือนร้านอาหารเลยอ่ะ โอ้โห นี่มันมื้ออาหารมิชลินสตาร์เลยปะเนี่ยเฮ้ยนั่นเขากินอะไรอ่ะ
Hmm.
สวัสดีครับ และนี่คือหอยแมงภู่นิวซีแลนด์นะครับ
Mhm.
ใหญ่มาก สวัสดีค่ะ กินหอยแมงภู่ตอนนี้เลยเหรอ สงสัยจะแพงน่าดู ทำไมมันดูแปลกๆอ่ะ กินได้จริงเหรอ กินข้าวที่แม่ห่อมาให้ดีกว่า
Hmm.
แบบนี้ค่อยเหมือนที่บ้านหน่อย ฝีมือแม่อร่อย อ๋ออาหารคนจนเหรอ ขอฉันกินบ้างได้มะอ๋อได้เลย อันนี้ไปเลย โอ้ยแซนด์วิชที่ไม่มีแม้กระทั่งชีสแล้วก็เนื้อ โอ้มีผักเต็มๆเลยสุดยอด อะไรนะกินอะไรอ่ะ
Oh.
อาหารบ้านนอก ได้เวลามาเรียนคณิตศาสตร์กันแล้วนะคะ นักเรียนผู้มีเกียรติทุกท่าน
Hmm.
ครูคะครูพูดเรื่องอะไรอ่ะพวกเราตามไม่ทันเลยอ่ะ เรียนเรื่องอะไรฟะเนี่ย ก็แค่การคิดเลขง่ายๆทุกคนไม่รู้เหรอจ๊ะ เอางี้ เดี๋ยวครูจะสาธิตให้เธอดูนะ เอาละจ้ะสำหรับลูกคนรวยอย่างเราๆนะ ชูเงินขึ้นมาเลย อ๋อ แบบนี้นี่เองเหรอคะครู
Mm. Mhm.
แล้วฉันจะเอาที่นับเงินมาจากไหนฟะเนี่ย
อ๋อ
แล้วทีนี้ทุกคนก็รู้แล้วใช่ไหมจ๊ะ เฮ้ยเงินไม่มีเลยสักแดงเดียวเฮ้ยสวยแล้ว เงินไม่พอนับเลขทำไงดีอะ คุณครูคะครูมีอะไรที่มันต่ำกว่า50 บาทไหมคะหนูมี50 บาทพอดีเลยอะ
Hmm.
เรียนพละในโรงเรียนไฮโซก็เหมือนกับการไปพักร้อน ถ้าเกิดว่ารวยพอก็สามารถว่ายน้ำหรือนั่งพักอ่าน magazine ก็ได้ โอ้โห คุณครูคนนี้มีไอเดียการสอนที่ไฮโซไฮโซสุดๆเลย วิชาวันนี้มีเป้าหมายที่จะทำให้พวกเธอออกกำลังกายแบบเบาๆกันนะ ครูจะนับ1 ถึง 3พวกเธอกระดกเลยนะจ๊ะ และครูจะนับ2สลับขาจ้ะ
Mhm.
และครูจะนับถึง3วางแก้วลง ดีมาก ทีนี้ก็ปรบมือให้ตัวเองด้วยนะจ๊ะ
Hmm.
และนี่ก็คือสกายเลอร์แม้ได้ข่าวว่าวันนี้เป็นวันแรกที่เธอจะได้ว่ายน้ำในสระว่ายน้ำของจริงอะ แบบนี้ไม่จมแน่เรา เอาล่ะ แบบนี้มันต้องเอาจัดเต็มกันไปเลย เอาละนะ ยายเธอจะทำอะไรเนี่ย นี่มันเกิดบ้าอะไรขึ้นเนี่ย เมคอัพฉัน เมคอัพฉันนี่ ต่างหูฉันซื้อมา 3,500 เชียวนะยะเฮ้ยสดชื่นจะมันเลยอะ และวันนี้เราจะมาเรียนเรื่องผลกระทบของโลกร้อนกันนะจ๊ะและเมืองที่ได้รับผลกระทบจากโลกร้อนมากที่สุดก็คือประเทศไทยนั่นเองจ้ะเดี๋ยวเราจะไปเรียนรู้วิถีชีวิตของคนไทยกันนะจ๊ะว่าเป็นอย่างไรอ๋อ
Mhm.
เที่ยวเหรอ ฉันยังไม่เคยออกไปจากเมืองนี้เลยด้วยซ้ำอ่ะ
Hey.
แหม ได้เรียนไปด้วยได้ไปพักร้อนด้วยใครจะไม่ชอบล่ะคะเนี่ยเอาละจ้ะทุกคนมีตั๋วกันเรียบร้อยแล้วนะฉันเองก็มีตั๋วด้วยเหรอเนี่ยเฮ้ยไปไม่ได้ไงอ่ะเฮ้ยไม่เจ๋งนะ
Mhm. Hmm.
ไม่ใช่ จริงๆแล้วเราไม่ได้ฟรีแต่พ่อน่ะขายรถเพื่อเรา โหพ่อ รถคันนั้นเป็นรถของปู่ซะด้วยสิ ร้อนมากๆเลยนะจ๊ะที่เมืองไทยเนี่ย งานฉันสุดยอด โอ้โหทุกคนดูเหมือนจะเข้ากันได้อย่างดีเลยนะ ขนาดสกายเลอร์ก็ยังเข้ากับสองสาวได้ด้วย ใช่ฉันมีเพื่อนแล้ว ขอบคุณเสียงทะเลแล้วก็อะคูเลเล่ที่ทำให้เรามีเพื่อนนะแหมดูสนิทสนมกันจังเลยนะ
Hmm.
ระหว่างเวลาว่างพักเที่ยงเด็กๆในโรงเรียนไฮโซของเราก็จะมาเขาเรียกว่าผ่อนคลายอะนะมีทั้งแต่งหน้านวดสมุนไพรทำเล็บทำผมก็มีแม้เรียกได้ว่าเป็นสปา5ดาวแบบครบวงจรสกายเลอร์ว่าไงจ๊ะเข้ามาสิเข้ามาโห
Hmm.
ที่นี่สวยเป็นบ้านเลยหอนี่เธอเหรอ
Hmm.
แล้วจะจัดการกับสภาพแบบนี้ได้ยังไงนั่นสิ
Hmm.
เฮ้ยย่อยยับแบบนี้น่าจะนานนะเนี่ย แต่ว่าฉันว่า มันนี่เลยจ้ะหนูอ่ะนั่งเลยนะเดี๋ยวเจ๊จัดการให้นะจ๊ะแค่ใช้เวทมนต์แป๊บเดียวเดี๋ยวหนูก็จะได้กลายเป็นนางฟ้าเลยเหรอแค่ไม่กี่ชั่วโมงช่างเสริมสวยทั้ง3คนก็ได้รังสรรค์ผลงานชิ้นเอก ฉันเปลี่ยนไปเยอะเลย ขอบคุณนะคะ นี่เงียบหน่อยได้ไหมนี่มันวิชาศิลปะนะฉันกำลังฝึกวาดรูปเหมือนอยู่ เหมือนมากเลย อ๋อ
Mhm.
รูปภาพนี้ช่างสวยงดงามจริงๆนี่เธอคนอะไรมีตาเต็มตัวไปหมดเลยอะ ฮะขอโทษนะคะครู ศิลปะเนี่ยไม่มีคำว่าผิดหรือถูกหรอกนะคะแต่ว่างานเธอนะได้ถูกมากฮะ งานฉันได้ยังไงอะได้แค่30,000งั้นเหรอ เงินในตู้เซฟฉันยังเยอะกว่านี้เลยอะหา
Mhm.
ฉันได้แค่นี้เองเหรอ ได้ยังไงเนี่ยฉันอุตส่าห์วาดรูปได้แค่40,000เหรอ ไหนมาดูผลงานเธอซิว่าจะเป็นอย่างไร โอ้โหเธอนี่วาดเหมือนมาก มีพรสวรรค์จริงๆนะฉันว่าเธอนะเอาภาพไปขายได้เลยอันนี้จะ
Oh.
60,000 บาทฮะหนูแค่ร่างภาพแค่นี้ได้ 60,000 เลยเหรอครูโห เราก็มีเงินใช้ได้เยอะเลยฮะ
Mhm.
และในที่สุดเธอก็มีเงินซื้อรถใหม่มาให้พ่อแล้วเพราะว่าเธอน่ะได้ไปโรงเรียนดีๆเพราะว่าคุณพ่อคุณแม่สนับสนุนมีพ่อแม่ดีชีวิตเราก็ดีแบบนี้นะขอบใจนะขอบคุณมากสำหรับรถเย้ <laughs> แบบเนี้ยไปขับรถเล่นกันดีกว่านะลุงนะ ไปไหนดีอะไปกันเถอะพ่อได้เลยโอ้พ่อลูกซึ้งจังเลยอะโอ้ยสกายเลอร์เธอนี่เป็นคนดีมาก คุณชอบวิดีโอของเราไหม แล้วคุณล่ะอยากจะไปโรงเรียนสุดไฮโซแบบนี้หรือเปล่า อย่าลืมคอมเมนต์บอกเราข้างล่างนะ แล้วอย่าลืมกดไลค์วิดีโอนี้ กด Subscribe ช่องของเรา จะได้ไม่พลาดเรื่องราวสนุกๆแบบนี้ได้อีกจาก Troom Troom Wow